วิธีเปลี่ยนพื้นหลังรูปโปรไฟล์ แตะที่แอป Remove รอสักครู่ อัปโหลดรูปภาพที่ต้องการเปลี่ยนพื้นหลังรูปโปรไฟล์ แตะที่รูปที่เราต้องการเปลี่ยนพื้นหลัง แตะที่เสร็จสิ้น เลื่อนไปด้านล่าง แตะที่ภาพถ่าย เลือกภาพที่ต้องการเปลี่ยนเป็นพื้นหลัง ในตัวอย่างเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นภาพลายอิฐ หรือต้องการเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีมีหลายสีให้เลือกมากมาย ในตัวอย่างเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีแดง ได้รูปที่ต้องการแล้วกดบันทึก แตะดูรูปที่แกลเลอรี่ แตะที่รูปที่เราบันทึก นำรูปไปใช้งานตามต้องการ